ตัวของแม่หยัวเองอะถ้าไม่ได้ว่ารักกันมาก่อนกับขุนวรวงศานะ อีกเวนึงเลยนะ เคยคิดในมุมนี้ไหมว่าเขาโดนของเป็นไปได้เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือพราหมณ์เฝ้าหอพระเพราะฉะนั้นวิชาอาคมนี่คือแก่กล้าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็วางยาพงยาพิษอะไรเพราะฉะนั้นยาสนงเสน่ห์อะไรไม่ใช่เรื่องยากวรวงศาเองนะฮะเข้านอกออกในในพระราชวังได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับกล่อมเสภาให้กับกษัตริย์แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ตามบันทึกประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับผมค่อนข้างนี่เลยนะสวยมากเป็นคนตัวหอมผิวสวยอันนี้เท่าที่ผมศึกษามานะไปหาฟังได้หลายๆช่องคงลงไปเยอะมากๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ตรงนี้เราไม่แปลกใจครับผมขุนวรวงศาเองก็คงจะแบบอยากได้ใครในแม่หยัวแล้วก็ตัวเองก็อยากจะขึ้นบัลลังก์ด้วยก็เลยอาจจะวางแผนไว้หมดแล้วแล้วก็วางยาใส่แม่หยัวศรีสุดาจันทร์สุดท้ายแล้วแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ก็เลยตกไปเป็นหนึ่งเหยื่อของประวัติศาสตร์ที่ต้องถูกบันทึกไว้ในแง่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ถ้าเรามาศึกษาในเรื่องของเรื่องราวจริงๆอันนี้ผมว่าเป็นไปได้แต่โอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่านะมันเกิดไม่ทัน